สวัสดีค่ะผู้ชมชแนลค่ะนำเกมสกูลมิเตอร์ค่ะนี้เราจะมาทำเป็นลูกคุณหนูสุ่มบ้านนั่นเองเริ่มกันเลยที่เราเราจะสุ่มบ้านเป็นลูก ที่ลูกคุณหนูสุดอะลูกคุณหนูต้องมีบ้านหรูๆนะ หรู หรูไม่หรูไม่ใช่ค่ะ ก็ใช่ค่ะ <gasps> เอลซ่า ดีวันอเดนโซแมน เข้ามาดูเข้ามาดูอู้ เหมือนจินว่าดาราแสนเงม ยศเจ้าอินนั้นมาฉันดูหน้ามันนะ ค่ะคุณท่าน นับคุนี่สวยดีแต่ ฉันว่าอยากได้สกิทเล่นแบบ แบบแลนๆอ่ะไม่ใช่ Let it go Let it go in the morning sun เอ๊ะเอ๊ะ Let it go นี่อะไรจะ Let it go อาณาจักร Let it go Let it go And I'm wondering and tonight ในป่า ไปบ้านอื่นกันต่อ ฉันว่าบ้านนี้น่าจะรู้นะ บ้านเนี้ยแต่ไม่ใช่บ้านนี้นะ เออ Let it go มีที่ตั้งแคมป์ด้วยมีสระน้ำไหม มีจ้ะมีน้ำตก น้ำตกโอ้ ถ้าฉันพูดไม่ชัดฉันจะเรียกว่าน้ำตกค่ะถ้าฉันพูดฉันฉันจะเรียกว่าน้ำตก อะไรไหม ไปบ้านหลังไปไม่รู้คุณหนูอันนี้ไม่รู้คุณหนูไม่รู้คุณหนู ฉันอยากได้แบบลูกคุณหนูเธอไม่รู้คุณชายเสร็จดีดีได้ไหนดีนะ ไม่ใช่โอ้ยคุณหนู อะไรอ่ะมันไม่ใช่บ้านฉันนี่นะ ให้เป็นหนึ่งคะแนนพอนะ เอาลูกคุณหนูค่ะให้หนึ่งคะแนนเหรอคะ มันก็ดีนะคะไม่ดีไม่ดีไม่ อุ๊ยหนึ่งคะแนนเนาะ แต่มันลูกคุณหนูมาเลยนะคะลูกคุณหนูก็ใช่ อุ๊บซีวัดเหรอ น่าจะใช่นะ อุ๊ย วัด วัดแทนป่า อุ๊ยมีน้ำด้วยแล้วจะข้ามไป อู้มีจักรยาน ขโมยจักรยานดีกว่า บ้านนี้ให้สิบเต็มเก้าเออไม่เอา สิบเต็มเจ็ดพอนะ ถ้าจะได้ฉันน่ะต้องลูกคุณหนูกว่านี้ ให้เหมาะกับเสื้อฉันน่ะ เอาไปปะบ้านพี่ฉันดีกว่าปั่น เราเพิ่งปอมหนึ่งแต่เราปั่นจักรยานได้สอนล้อได้แล้วนะ เอ้า จักรยานหาย วู้ ทำไมถึงไม่ต้อนนั้นนั้นล่ะคะ มันไม่ลูกคุณหนูแต่มันทอนมากกว่าเหมือนคนรวยอ่ะฉันไม่ลูกคุณหนูเลยอ่ะ มันไม่ลูกคุณหนูเธอไม่ใช่ลูกคุณชาย อ้าย ถ้าไม่ให้ โลนบาน อะไรเนี่ย อ๋อมันคือโรงพยาบาล อ๋อที่ ที่ไป อ๋อมีคนอยู่ในนี้ เขาจะอยู่ในเนี้ย แล้วเขาจะไปคม ดูว่าใคร ใครจะรอนั้นนั้นน่ะเออ บาทค่ะบาท เขาได้ เออก็ได้อยู่นะ ชอบมากเลย เอาสิบเต็มสิบ หนึ่งล้านแต่ สิบเต็มหนึ่งล้านเลย ระบานปันคิว ฉันจะจมน้ำไม่ได้ เห็นไหม อุ๊ยไกลอ่ะ อุ๊ยไม่อ่ะกลัว ตกน้ำมากกว่านะไม่ ไม่กลัวตกน้ำบอก ขี้เกียจว่ายน้ำอ่ะ อุ๊ย แหม ถ้าฉันลงไปนะ เนี่ยเป็นแบบนี้ ถ้าฉันสุ่มบ้าน มันจะพาฉันแวะไปเลย เห็นไหม อะไร เข้าไปยังไง อ๋อ อะไรอะ เข้าไปยังไง อ้าวเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ทำไง แล้วทำไงอะ ไหนอะ หาไม่เจอ อะไรอะ อะไรอะบ้านอะไรของมันนะ อ๋อ บ้านอะไรของมันนะ บ้านบ้ามันเหรอ บ้านอะไรของมันเนี่ย เข้ายังไงอ่ะ เข้ายังไงอ่ะ ทุกคนเข้ายังไงอ่ะ เห็นแค่ว่ามีตัวนี้อ่ะ เอา เข้ายังไงอ่ะ ทำไงอ่ะ ทุกคนทำไงอ่ะ ข้างในมันสวยมากเลยอ่ะ เข้าไปอ่ะแล้วฉันทำนี้ อ่ะเข้าไปไม่ได้ โอ้ยเขาให้ทำอย่างไงเนี่ย ดู ดูสภาพ ก็ต้นอยากเข้าไป สิ โอ้โห กองเข้าไปยังไงอ่ะ อือหือ เข้าไปไม่ได้ ส่วนคนที่มานะ บอกเลยเข้ายากมาก แต่ตอนนี้รู้แล้วจ้ะ มันข้างบน ยากสุด อันเนี้ย ถ้าจะให้อ่ะให้หนึ่งเต็มสิบเถอะ อันนี้ให้หนึ่งเต็มสิบ เข้ายาก และก็โกนด้วย โกน เข้ายากและโกนฉันด้วยนะ วู้แต่บ้านก็พอสวย คะแนนบ้าน เก้าเต็มสิบ โอ้โหมันจะไม่ลวดหัวฉันก่อนเหรอ มีต้นไม้ด้วย ไปไปบ้านหลังไป คะแนนบ้านก็ให้ ฉันยังหลับตา คะแนนบ้านที่ไหนเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ร้าน เดี๋ยว มีรูปเดียว หาขายจักรยานแยะ มีป้าขายดีด้วย อ้ายคุณอาบน้ำไม่ไม่ปิดประตู อยากได้จักรยานนะ มีรูปปั้นด้วยนะคนนี่รูปปั้น รูปปั้นเห็นไหมมันเป็นรูปปั้น มันคือรูปปั้น เห็นไหมมันคือรูปปั้น มีสะพานม้าลายที่จริงไม่เคยมีนะสะพานม้าลายอะ สะพานม้าลายมีตั้งนานแล้วเหรอ แป๊บนะสะพานม้าลายไม่เคยมีนะ เนี่ยเขา อันนี้เคยมาแล้ว ไม่ให้ไม่ให้เลยไม่ให้คะแนน ตอนนี้พูดน้อยมากจะรันอัดคลิปวู้ นี่แหละ เป็นลูกคุณหนู กี่นาทีหาลูกคุณหนูสิบนาทีไม่เห็นยากเลย นี่ วี ไอ พี สุด ใช่นี่เรียกว่าลูกคุณหนู แล้วขึ้นบันได อู้ นี่แหละลูกคุณหนู ลูกคุณชายเสร็จใช่ไหม อันนี้ว่าลูกคุณหนูมีแต่อาหารหรูๆเท่านั้นเลย ฉันจองที่ตอนนี้กันเผื่อมีข้าวเยอะ ฉันสั่นอาจจะ เมนูบ้านไหนเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ นี้กัน อ่า ได้กินเหมือนเดิม อันหรู วู้ มากินกัน ยำยำยำวู้อร่อย ร้านนี้อร่อยมากแนะนำให้มาเลย วู้ ยำ จะออกไปเล่นข้างนอกก่อน ลูกคุณหนู ดื่มชาไหมอ่ะ นี่เนี่ย แล้วจบคลิปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปชมค่ะ เอ ไอ Channel ค่ะสำหรับก่อนบ๊ายบายค่ะเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย อุ้ยมีบ่อน้ำด้วย ดู มีตับน้ำกินยะ เขาไม่ตับน้ำกินไม่ดีไม่ดีเลยไม่ดี